คิดถึงเขา อยากให้เขาคิดถึงเรา มาหาเรา ท่องพระคาถานี้เลย จากนั้นตั้งจิตส่งความรัก และความปรารถนาดี ถึงคนที่เรารัก สักสามนาที จากนั้นนำธูปและเทียนไปปักไว้ที่กลางแจ้ง พระคาถา พลังจิตของเราจะทำให้เขาคิดถึง และอยากมาหาเรา เตรียมธูปสี่ดอก เทียนสองดอก ไม้สีขาวหนึ่งอัน น้ำเปล่าหนึ่งขวด วางรวมไว้ในจานเปล่า น้อมสมาธิจิต บูชาพระรัตนตรัย ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถา ดังนี้ ยัสมิงมโน นิวีสติ จิตตัญจาปิ ปสีทติ อทิฏฐบุพเกโปเส กามังตัสมิงปิ วิสสเส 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 ยัสมิงมโน นิวีสติ จิตตัญจาปิ ปสีทติ อทิฏฐบุพเกโปเส กามังตัสมิงปิ วิสสเส